บัตรแบบใหม่ไม่ใช่บัตรเครดิต ไม่ใช่บัตรเดบิต แต่เป็น Freedom Card มันคืออะไร วันนี้เฟื่องมาชวนทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ ยุคนี้นะคะเป็นยุคแห่งอิสรภาพแล้วก็โอกาสค่ะ อย่างที่เฟื่องแล้วก็ลดาพูดอย่างสม่ำเสมอนะคะ ว่าการมาของเทคโนโลยีเนี่ยทำให้คนมีทางเลือกในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องวงการการเงินนะคะหนึ่งในสิ่งที่เป็นอนาคตของการเงิน แล้วเราพูดถึงกันอย่างสม่ำเสมอ ก็คือเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ เรื่องนี้นะคะถ้าเป็นลูกเพจของเราเนี่ยน่าจะพอคุ้นเคยกันอยู่บ้าง แต่เฟื่องก็เชื่อว่ายังมีคนอีกจำนวนมากนะคะ ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ วันนี้ค่ะ Bitazza นะคะหนึ่งในกระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยเขาก็เลยขออาสาทำหน้าที่เป็นประตูบานแรกค่ะ ที่อยากจะเชื่อมคนที่ยังไม่เคยเข้ามารู้จักกับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ให้สามารถเข้าถึงเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น โดยการจับมือกับ Visa นะคะ นี่ออกมาเป็น Freedom Card ค่ะ การ์ดที่ทำให้เราสามารถใช้เงินคริปโตในชีวิตประจำวันได้ง่ายยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเฟื่องจะค่อยๆ อธิบายไล่ไปให้ฟังกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัตรนี้นะคะเขาก็มีการดึงส่วนนั้นส่วนนี้ของบัตรแบบที่เราเคยรู้จักเอามาผสมกัน แต่ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่ในตัวของเขาเอง ดังนั้นแอบจะมีความซับซ้อนอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเฟื่องจะพยายามอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจได้มากที่สุดว่าบัตรนี้เขาทำงานยังไง แล้วมีจุดเด่นของตัวเองเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากบัตร Visa Freedom Card อันนี้คืออะไรก่อนนะคะ ถ้าอธิบายให้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยอาจจะเรียกเขาว่าเป็นบัตร Prepaid หรือว่าบัตร Top Up นะคะ โดย Bitazza ซึ่งขอแตะ Bitazza นิดนึงก็คือเป็นแอปเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลฝีมือคนไทยที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากทางกลตนะคะ โดยการที่เราสามารถเติมเงินบาทเข้าไปใน Account แล้วก็เทรดสินทรัพย์ดิจิทัลได้เลยค่ะ เขาก็เลยจะมีบัตรที่เป็นทั้ง physical แบบนี้นะคะ จับต้องได้ไปใช้แตะจ่ายตามร้านที่เป็นออฟไลน์ได้ แล้วก็บัตรที่เป็น virtual ด้วยค่ะ ซึ่งบัตรที่เป็น virtual เนี่ยก็คือจะอยู่ในแอป Bitazza เองเลย มือถือเครื่องเดียวก็ใช้แตะจ่ายใช้ชีวิตได้ค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ พอเขาทำโดย Bitazza เนี่ย ใครที่มีสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้ว มี cryptocurrency อยู่แล้ว เราอยากจะเอาคริปโตออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เขาก็จะทำหน้าที่แปลงคริปโตเหล่านั้นนะคะ เป็นเงินบาทให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเอามาใช้แตะจ่ายใช้ซื้อสินค้าและบริการได้ โดยที่มูลค่าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นราคาในตลาดณตอนนั้นที่เราใช้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะยังไม่มีคริปโตแต่อยากจะใช้บัตรนี้ เอ๊ะไหนบอกว่าจะเป็นสะพานเชื่อมฉันไปสู่โลกสินทรัพย์ดิจิทัลสามารถทำได้ค่ะ ก็คือเติมเงินบาทเข้าไปในแอป Bitazza นะคะ แล้วก็ใช้จ่ายผ่านเงินบาทนี่แหละได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการใช้บัตรนี้นะคะ เป็นการใช้เงินณปัจจุบันของเราไม่ใช่เหมือนบัตรเครดิตที่ไปยืมเงินของอนาคตมาใช้นะคะ แต่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นใช้เงินจากปัจจุบันอยู่แล้วมันจะต่างจากบัตรเดบิตยังไงนะคะ ความต่างก็คือเราสามารถเปิดบัตรได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารนะคะ แต่ว่าบัตรนี้นะคะใช้ได้เหมือนบัตรเครดิตเลยค่ะ ก็คือร้านค้าทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ที่เขารับวีซ่าเนี่ยก็คือใช้ได้หมดแถมได้สิทธิประโยชน์ เหมือนกันกับเรามีบัตรเครดิตด้วย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเพื่อนก็รู้สึกว่าเขากล้าที่จะเรียกตัวเองว่าเป็น Freedom Card เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะมีบัตรเครดิตได้สักใบหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะคะก็ต้องขอเอกสารต่างๆ ของเราดูว่าเราทำงานอะไร มีเงินเดือนต่อเดือนเข้ามาเท่าไหร่ภาระหนี้เป็นยังไง ซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจธนาคารเขานะคะ ว่ามันเป็นการแบบเรายืมเงินแห่งอนาคตมาใช้ต้องดูว่าคนนี้มีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วอะเทรนด์สมัยนี้ค่ะเฟื่องเชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่ได้เลือกที่จะเป็นพนักงานประจำอีกต่อไป แต่มันคือยุคของ gig economy gig economy คืออะไร คือการที่คนสามารถรับ job ได้หลาย ๆ job เป็นฟรีแลนซ์ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวการันตีนะคะว่าเรามีความมั่นคงทางรายได้ แต่จริงๆแล้วเฮ้ยเราก็มีรายรับเข้ามาทุกเดือนมีความมั่งคั่งในของเราเองเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้บัตรนี้ได้ค่ะ การสมัครบัตร Freedom Card นะคะ ก็คือมีแค่บัญชี Bitazza สามารถโหลดแอป Bitazza แล้วก็สมัครผ่านทางแอปได้เลยนะคะ มีบัตรประชาชนของเรา แล้วก็มีการ KYC หรือว่ายืนยันตัวตน โดยการ KYC ก็คือการที่ถ่ายหน้าเราสดๆ ตอนนั้นนะคะ แต่ไม่ต้องหน้าสดก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าตาของเราต้องเหมือนในบัตรประชาชนนะคะ <laughs> ก็ถ่ายแบบ real time ตรงนั้นได้ แล้วก็ถ่ายยืนยันหน้าหลังบัตรประชาชน แค่นี้ก็จะมี virtual card เข้ามาอยู่ในแอป Bitazza ของเราเลยสามารถใช้ได้ ส่วนตัว physical card เนี่ยก็จะส่งตามมาทีหลังค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสะดวกนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เรารอบัตรแข็งมาส่งเนี่ยเราก็สามารถเติมเงินผ่านแอป แล้วก็ใช้จ่ายได้เลยทันทีค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งความเจ๋งนะคะ ก็คือตัวบัตร Physical กับบัตร Virtual เนี่ยเขาแยกเลขบัตรกันเลย อันนี้ก็จะสะดวกเวลาที่แบบสมมติเกิดกรณีทำบัตรแข็งหาย ซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยกับเฟื่องนะคะ เราก็สามารถกดอายัดบัตรแข็งเนี่ยในแอปได้เลย ส่วนบัตร Virtual ที่อยู่ในแอปที่มันอยู่ในมือถืออยู่แล้วเนี่ยก็ยังใช้งานต่อไปได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่ 4 ค่ะ คือบัตรนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยลดการก่อหนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้ยืมเงินแห่งอนาคตมาใช้เหมือนบัตรเครดิต ถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยก็จะแบบโอ้โห ลากยาวเลยนะคะ ดอกบงดอกเบี้ย แต่ว่าบัตรนี้เนี่ยได้สิทธิประโยชน์ทั้ง cashback แล้วก็อื่นๆเนี่ยเหมือนกันกับบัตรเครดิตเลยค่ะ แล้วถ้าถามว่าบัตรแนวๆนี้เนี่ยมีที่ประเทศไทยเป็นที่แรกหรือเปล่า ทั่วโลกมีแพลตฟอร์มอื่นๆเขาทำบ้างไหมนะคะ แพลตฟอร์มคริปโตระดับโลกอย่างเช่น Coinbase กับ Binance ก็มีบัตรแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบัตร Freedom Card ค่ะเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะคะ ที่รองรับเงินบาท แล้วก็พอ Bitazza เป็นผลงานฝีมือคนไทยนะคะ ก็จะมีทีมงานคนไทยคอย support ให้คำตอบเป็นภาษาไทยนะคะ ก็อุ่นใจไปได้หนึ่งเปราะเพราะเขาก็ต้องการให้แบบเฮ้ยคนไทยเข้าสู่โลกแห่งสินทรัพย์ดิจิทัลแบบเข้าใจได้มากขึ้นจริงๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเฟื่องก็เข้าใจมากๆว่าสถานการณ์สินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ cryptocurrency ณปัจจุบันทั้งในไทยทั้งในทั่วทั้งโลกเนี่ยก็มีความต้องน่าจับตามองอยู่ ไม่ได้บอกว่าทุกคนควรจะมาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ใช่นะคะ แต่เฟื่องก็เชื่อว่าการที่เราศึกษาสิ่งที่เป็นอนาคตแบบเข้าใจ ก็จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างทะลุปรุโปร่งเองค่ะ ว่าเราควรจะเข้าไปอยู่ในเทรนด์นี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอ๊ะแล้วที่เราบอกว่าถ้าเรามีบัตรนี้เราจะได้สิทธิประโยชน์เหมือนกับการมีบัตรเครดิตมันคืออะไรบ้างนะคะ part แรกขอแบ่งเป็นพวกแบบเรื่อง cashback ก่อนการได้เงินคืน แล้วก็อีก part หนึ่งคือแบบสิทธิประโยชน์ต่างๆ cashback นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถได้เงินจาก 3 ช่องทาง เนื่องจากเป็นบัตรที่ออกโดย Bitazza นะคะ สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็จะเป็น digital token ของ Bitazza ที่เรียกว่า BTZ ค่ะ ก็อาจจะขึ้นลงตามกลไกตลาด แน่นอนสามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทใช้จ่ายต่อไปได้ หรือว่าเราจะเก็บไว้ยาวๆ ก็ย่อมได้เช่นเดียวกันค่ะ step แรกนะคะ ถ้าใครแบบอ่ะไม่รู้แหละว่าสินทรัพย์ดิจิทัลจะเป็นยังไง แต่อยากลองก้าวเข้าไปเริ่มลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ก็คือสามารถเอาเงินเข้าไป stake ไว้ใน Bitazza stake ก็คือเป็นศัพท์เหมือนกับเอาเงินไปฝากประจำนะคะ เราก็จะได้ reward กลับมาเป็นเหรียญ BTZ นะคะ 2 ค่ะก็จะได้ cashback จากการเติมเงินแล้วก็ใช้บัตรนี้นะคะ ซึ่งก็จะได้กลับมาเป็น BTZ เช่นเดียวกัน แล้วก็ 3 ค่ะเป็น referral campaign นะคะ ถ้าเราชวนเพื่อนมาสมัครเราก็จะได้โบนัสกลับมาเป็น BTZ ด้วย อีก part หนึ่งค่ะ เป็นสิทธิประโยชน์ที่ได้เหมือนกับเรามีบัตรเครดิตนะคะ หลาย ๆ ครั้งคนที่มีบัตรเครดิตเนี่ยคือชื่นชอบพวกสิทธิประโยชน์ต่าง ๆ จากบัตรเหล่านี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ มีเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน มีผู้ช่วยจัดการเรื่องนู้นนี้นั้นให้เราจะส่งดอกไม้เรียกลิมูซีนนะคะ เข้าไปใช้ห้องรับรองที่สนามบิน หรือว่าเป็นส่วนลดสิทธิพิเศษต่างๆ ในการช้อปปิ้งร้านอาหาร ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ tier ของบัตรที่เรามีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบัตรที่เป็นแบบ prepaid top up หรือเดบิตปกติเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราได้สิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิตมาด้วยค่ะ
Step ในการเปิดค่ะ ถ้าเรายังไม่มีบัญชี Bitazza นะคะ ก็ให้เปิดบัญชีใหม่ มีบัญชี Bitazza เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดปุ่มการ์ดจากหน้าแรก เลือกระดับบัตร Freedom Card ที่ต้องการนะคะ ระดับ 0 ถึง 6 สำหรับคนที่อยากทดลองก่อนเนี่ยไม่ต้องวางเหรียญไว้นะคะ ก็เลือกระดับ 0 ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาจำกัดเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็นิดนึงค่ะว่าเราต้องวางแผนให้ดีก่อนเลือก tier บัตรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเปลี่ยนประเภทบัตรทีหลังไม่ได้ค่ะ ยืนยันตัวตนกับ T2P ค่ะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวบวกถ่ายวิดีโอเซลฟี่ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องแสงเรื่องหน้าเรานิดนึงนะคะว่าหน้าเราต้องตรงกับบัตรประชาชนค่ะเฟื่องเองก็ทำอยู่หลายทีเหมือนกัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้บัตร virtual ที่สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ
โดยสรุปนะคะเฟื่องก็คิดว่า Freedom Card เนี่ยก็เป็นบัตรผลงานของ Bitazza ร่วมมือกับทาง Visa ที่ความตั้งใจของเขานะคะ ก็คือการอยากจะเชื่อมโลกสินทรัพย์ดิจิทัลให้มาอยู่ใน Daily Life ของทุกคนให้ได้ และนี่ก็คือการที่พยายามจะเอาเทคโนโลยีมาให้อิสระมาให้ทางเลือกกับคนที่เพิ่มมากขึ้น และ Freedom Card อันนี้เฟื่องก็คิดว่าตอบโจทย์สิ่งนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ Freedom Card อันนี้มากขึ้น แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เองว่า เอ๊ะ ฉันเหมาะกับบัตรนี้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะใช้อะไร ก่อนที่เราจะลงทุนอะไร ก่อนที่เราจะมีอะไรในครอบครองเนี่ย ควรจะต้องศึกษาอย่างเข้าใจให้ถ่องแท้นะคะ ถ้าอันไหนติดขัดก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีอิสรภาพ และมีความสุขไปกับโลกเทคโนโลยีนะคะ สวัสดีค่ะ